ครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ TIME หมุนเวลาตายใน EP ที่ 10 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆ ได้ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 และรับชมย้อนหลังผ่านทาง True ID TIME หมุนเวลาตายใน EP ที่ 10 เรื่องราวจะต่อเนื่องจากใน EP ที่ 9 หลังจากที่เมลานีเธอได้ย้อนเวลากลับมาในปี 62 และมาอยู่ที่ในอุโมงค์และได้เจอกับทีที่กำลังมาตามฆ่าเธอ ในขณะที่ทีกำลังจะลงมือ แต่ทีกลับเลือกที่จะปล่อยให้เมลานีนั้นรอด และเขาก็หนีจากเธอไป ซึ่งเมลานีเธอก็โล่งใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ดีใจที่ทีไม่ได้ทำร้ายเธอ เรื่องราวย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น 3 ชั่วโมง ซึ่งในตอนนั้นเมลานีได้โทรบอกแก้วตาว่าเธอจะไปหาปกป้อง เพื่อจะบอกกับเขาไปว่าเธอไม่ได้รักเขา และปกป้องไม่ใช่คนที่เธอนั้นรอคอย แก้วตาจึงได้มาที่โรงพักเพื่อมาหาหมวดนุและบอกกับหมวดนุไปว่าสิ่งที่เธอกำลังให้หมวดนุทำให้หมวดนุนั้นยกเลิกซะ เพราะว่าตอนนี้เมลานีได้โทรมาบอกกับเธอว่าเมย์จะเลิกกับปกป้องแล้ว เธอไม่มีความจำเป็นที่ต้องให้เมย์นั้นต้องตายอีกต่อไป ซึ่งก็ทำให้หมวดนุนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก และลากเธอไปคุยด้วยที่ด้านนอก และบอกว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ อยากจะฆ่าใครก็ได้ อยากจะบอกให้เลิกก็เลิกง่ายๆ ตอนนี้คนของเขากำลังลงมือแล้ว แม้ว่าแก้วตาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าหมวดนุทำเธอก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้ว หมวดนุจึงบอกไปว่าเขาไปสืบประวัติของเมย์มาแล้ว และรู้ว่าเมย์เป็นลูกของเจ้าของธุรกิจที่มีมูลค่าถึง 1,000 ล้านบาท เขาคิดว่าเขาจะหาประโยชน์จากตัวของเมย์ได้ เขาจึงต้องการกำจัดเมย์ทิ้งซะ ซึ่งแก้วตาก็กำลังจะเอามือถือของเธอโทรไปบอกเมย์ให้เมย์ระวังตัว แต่ว่าหมวดนุก็ขู่แก้วตาว่าถ้าเกิดว่าแก้วตาไม่อยากตายเป็นศพต่อไป ก็ให้อยู่เฉยๆซะ หลังจากนั้นลูกน้องของหมวดนุก็ได้โทรมาบอกว่าเมลานีนั้นรอดไปได้ จึงทำให้เขาให้ลูกน้องของเขาตามไปจัดการ และให้ใส่ความว่าทีนั้นเป็นคนทำ เรื่องราวตัดกลับมาที่เมลานี เธอดีใจเป็นอย่างมากที่รอดกลับมาได้ และเธอกำลังจะขับรถกลับบ้าน ขณะนั้นเธอก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งกำลังขี่ตามเธอมา เมย์เธอจึงโทรไปหาที เมื่อทีรับสาย เธอจึงถามไปว่าทีเป็นคนที่ขี่รถตามเธอมาหรือเปล่า ซึ่งทีก็กำลังงงว่าเมย์ได้เบอร์เขามาจากไหน แต่เขาก็บอกไปว่าเขาไม่ได้ขับรถตาม หลังจากนั้นเมย์จึงรีบขับรถของเธอเข้าไปหลบที่ในปั๊มน้ำมัน และเข้าไปในห้องน้ำ แต่ลูกน้องของหมวดนุก็ได้เข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงด้วย แล้วก็พยายามเปิดประตูเข้ามาเรื่อยๆ จนเกือบมาถึงห้องที่เมย์นั้นอยู่ มันพยายามบอกว่าให้ออกมาเถอะคุณหนู อย่าหลบซ่อนตัวอยู่เลยหลังจากนั้นทีที่หลบอยู่ในห้องน้ำก็ได้โผล่มาแล้วก็แย่งปืนกับลูกน้องของหมวดนุจนทำให้ทีถูกยิงเข้าหลังจากนั้นทีก็ไปเปิดประตูห้องของเมย์ย้อนไปเมื่อสักครู่ทีได้จัดการกับลูกน้องของหมวดนุเรียบร้อยหลังจากนั้นลูกน้องอีกคนหนึ่งที่รออยู่ทางด้านนอกก็เข้ามาทีจึงได้จัดการกับมันอีกคนหนึ่งเมื่อเมย์ได้เห็นว่าทีมาเปิดประตูเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากและโผล่เข้าไปกอดทีทันทีซึ่งทีก็รู้สึกงงแต่ก็กำลังจะเอื้อมมือไปกอดตอบรับแต่เขาก็ตบหลังของเธอและบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันออกไปที่ด้านนอกและจะแยกย้ายกันหนีแต่เมย์เธอก็ไม่อยากไปเพราะเธอไม่อยากหนีตายคนเดียวซึ่งทีที่เขาพยายามจะไล่เธอก็เห็นสายตาของเธอนั้นน่าสงสารมากๆทีจึงยอมให้เมย์ไปกับเขาและให้เมย์ซ้อนมอเตอร์ไซค์ซึ่งเมย์ก็ซบไปที่ด้านหลังของทีเหมือนในตอนที่เธอเคยทำเมื่อในอนาคตที่เธอนั้นเคยข้ามไป และเมย์ก็เอื้อมมือมากอดที่เอวของทีจึงทำให้ทีนั้นรู้สึกแปลกใจอีกแล้วแต่ทีก็ไม่ได้ว่าอะไร เรื่องราวตัดไปที่แก้วตาที่กำลังนั่งดื่มอย่างเมามายในรถของเธอขณะนั้นเมย์ก็ได้โทรมาหาแก้วตาและบอกว่าสิ่งที่แก้วตากำลังทำคือการส่งหมวดนุมาฆ่าเธอให้หยุดซะพอเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วแก้วตาตอนแรกก็พยายามปฏิเสธตอนหลังเธอก็ยอมรับออกมาว่าเธอไปบอกให้หมวดนุหยุดแล้วแต่ว่าหมวดนุมันยังไม่ยอมหยุดมันบอกว่ามันจะหาประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวของเมย์เมย์จะบอกว่าแต่แก้วตาเป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ทั้งหมดแก้วตาต้องรับผิดชอบยังไงตัวของเมย์ก็จะไม่ปล่อยให้แก้วตาลอยนวลไปอย่างแน่นอนทีนั้นสงสัยว่าทำไมเมย์ถึงรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าใครเป็นคนจ้างวานและใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทีจึงถามไปว่าและที่หมวดนุพูดว่าจะหาประโยชน์จากตัวของเมย์มันคืออะไรกันแน่เมย์จึงบอกไปว่าก็เพราะหมวดนุจะเอาเรื่องที่เธอตายไปขู่เอาสมบัติจากพี่ชายของเธอนั่นเองทีจึงถามว่าทำไมเมย์ถึงรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้เมย์จึงบอกว่าถ้าเล่าไปทีก็จะไม่เชื่อเธอขณะนั้นเองบาดแผลของทีก็ทำให้ตัวเขานั้นถึงกับทรุดลงเพราะว่ามันค่อยๆเจ็บขึ้นเรื่อยๆเมย์จึงถามไปว่าเธอเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้กับทีมาแล้วเธอจะไม่ปล่อยให้ทีตายไปต่อหน้าต่อตาของเธออีกครั้งเธอจะพาทีไปโรงพยาบาลแต่ทีก็บอกไปว่าถ้าไปโรงพยาบาลเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาแจ้งตำรวจเขาไปไม่ได้เมย์จึงถามไปว่าแล้วจะทำยังไงต่อไป ทีจึงขี่มอเตอร์ไซค์พาเมย์มาที่ตึกอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งที่นี่เป็นคลินิกเถื่อนเมย์จึงถามทีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหมอหรือทีจึงบอกไปว่าไม่ใช่เธอเคยทำงานที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นทีก็ได้โทรไปหาเกตและบอกกับเกตไปว่าตอนนี้เขานั้นถูกยิงเกตนั้นต่อว่าทีว่าทำไมชอบหาเรื่องเดือดร้อนมาใส่ตัว ทีจึงบอกไปว่าก็เพราะเขามาทำงานให้กับหมวดนุแต่ว่ามันผิดพลาดเล็กน้อยตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยและกลัวว่าเกดจะได้รับอันตรายให้เกดนั้นเก็บเสื้อผ้าและหนีออกมาหาเขาเขาจะส่ง location ไปให้ซึ่งเกดก็บอกว่าและเธอจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกนานแค่ไหนจะต้องหลบจะต้องหนีแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนทีจึงบอกไปว่าเอาไว้ค่อยคุยกันแต่ตอนนี้เกดรีบออกมาจากที่นี่ก่อนและมาหาเขาตามโลที่เขาส่งให้หลังจากนั้นหมอจึงจะมาทำแผลกับทีแต่ว่าเมลานีก็พยายามซักไซ้ว่าอุปกรณ์พวกนี้ทำความสะอาดล้างแอลกอฮอล์บ้างหรือยังจึงทำให้ทีนั้นบอกว่าอย่าถามมากไม่งั้นก็ออกจากห้องนี้ไปเลยเรื่องราวตัดกลับมาที่เกดขณะที่เกดเพิ่งคุยกับทีเสร็จก็มีคนมาเคาะห้องของเธอเธอจึงไปส่องดูตรงตาแมวแต่ก็ไม่เห็นอะไรแต่เมื่อเปิดประตูออกไปหมวดนุก็ได้เข้ามาแล้วก็พยายามถามว่าทีกลับมาหรือยังเกดจึงบอกไปว่าทีก็ไปทำงานให้หมวดนุไงยังไม่ได้กลับมาเมื่อหมวดนุให้ลูกน้องของมันนั้นพยายามค้นหาแต่ก็ไม่เจอทีแต่เขาก็ไม่เชื่อแล้วก็จับตัวของเกดมาบอกกับเธอว่าทีทำงานให้เขาไม่สำเร็จซึ่งเขาก็บอกไว้แล้วว่าเขาจะจัดการกับเกดแต่ทำงานไม่สำเร็จไม่เท่าไหร่มันยังมาหักหลังและช่วยเหยื่อไปอีกด้วยซึ่งหมวดนุเขาก็ได้ถือปืนออกมาและจะจัดการกับเกดแต่เกดก็ถึงกับนั่งคุกเข่าและขอร้องให้หมวดนุไว้ชีวิตเธอบอกว่าจะทำอะไรกับเธอก็ได้แต่อย่าฆ่าเธอเลยหมวดนุจึงจับที่หัวของเธอและบอกว่างั้นไหนลองบอกมาซิว่าตอนนี้ทีมันอยู่ที่ไหนตัดกลับมาที่คลินิกเถื่อนซึ่งเมย์ก็ทนฟังเสียงทีรอด้วยความเจ็บปวดไม่ได้เธอจึงมารอที่ด้านนอกแต่ก็ยังคงได้ยินเสียงทีอยู่เธอจึงเดินลงไปรอที่ด้านล่างขณะนั้นทีก็ได้ถูกผ่าเอากระสุนออกมาได้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นปกป้องก็ได้โทรมาหาเมย์ซึ่งตอนนี้ปกป้องเอายามาให้พ่อของเมย์ที่บ้านแล้วก็มารอเมย์ถามเมื่อไหร่เมย์จะกลับมาสักทีเมย์นั้นมีเรื่องอะไรอยากจะบอกเขาซึ่งเมย์ก็นึกย้อนไปในตอนที่เธอโทรหาปกป้องก่อนที่เธอจะกลับมาที่นี่ว่าเธอมีเรื่องสำคัญเพราะว่าเธอต้องการจะบอกเลิกปกป้องเมย์จึงบอกไปว่าตอนนี้เธอต้องการจะกลับบ้านเท่านั้นปกป้องจึงบอกว่าเขาจะรออยู่ที่บ้านแต่จู่ๆก็มีเสียงของแม่มดที่บอกว่าคิดว่าการที่เมย์ย้อนอดีตมาจนถึงตอนนี้ได้เรื่องมันจะจบงั้นเหรอและเมย์ก็หลุดเข้าไปในภวังค์เธอไปปรากฏตัวในอุโมงค์อีกครั้งแม่มดจึงถามกับเมย์ไปว่าเมย์คิดว่าเมย์ย้อนมาถึงปีนี้แล้วเมย์จะสามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างนั้นเหรอเมย์จึงบอกไปว่าตอนนี้เธอได้กลับมาในปีที่เธอนั้นจากไปสิ่งที่เธอต้องการคือเธอต้องการจะกลับบ้านของเธอเท่านั้นแม่มดจึงถามไปว่างั้นนาฬิกานั่นเมย์คงไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกแล้วใช่ไหม เมย์จึงได้ยื่นนาฬิกาเพื่อจะคืนให้กับแม่มดแต่แม่มดก็บอกไปว่าแน่ใจหรือว่าจะไม่ต้องการใช้มันอีกแล้วเมย์จึงบอกว่าใช่เพราะเธอไม่อยากจะฆ่าใครอีกแล้วแม่มดจึงบอกว่าถ้าเกิดไม่อยากใช้ก็ให้ปามันทิ้งไปซะแต่ก็จำไว้ว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไปแล้วพลังของนาฬิกานั่นจะไม่มีคุ้มครองตัวของเมย์อีกแล้วทางที่ดีเมย์ควรจะเก็บมันเอาไว้เผื่อเมย์จะได้ใช้ประโยชน์มันอีกในอนาคตซึ่งเมย์ก็ไม่ปามันทิ้งและแม่มดก็หายไป สิ่งที่เมย์ได้เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือพวกของหมวดหนูได้ขับรถมาที่นี่ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทีเพิ่งผ่าตัดออกมาเสร็จและเมย์ก็วิ่งหน้าตาตื่นขึ้นมาบอกว่าหมวดหนูมาตามเราถึงที่นี่แล้วทีจึงบอกให้เมย์นั้นหลบไปพวกเขาได้รอให้หมวดหนูขึ้นมาตรงบันไดและทีก็เล่นงานหมวดหนูแล้วก็พาเมย์หนีลงมาที่ด้านล่างซึ่งเขาก็ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์และเห็นว่ามีรถกำลังขนของอยู่เขาจึงพาเมย์รีบเข้ามาหลบในรถขนของซึ่งเมย์ก็ทำมือถือของเธอตกหลังจากนั้นพวกหมวดหนูก็ได้ตามมาพอดีแต่เขาก็ไม่เห็นใครเพราะว่ารถได้ขับออกไปแล้วหมวดหนูได้เจอแต่โทรศัพท์มือถือของเมย์ที่ตกอยู่กับพื้นระหว่างทางที่ทีกับเมย์นั่งมาด้วยกันจู่ๆเมย์ก็หัวเราะออกมาทีจึงถามไปว่ามันมีเรื่องอะไรน่าตลกงั้นเหรอเมย์จึงบอกว่าเธอเพียงแค่ต้องการจะกลับบ้านแต่ก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มีเหตุการณ์มากมายทำให้เธอไม่ได้กลับเป็นเพราะไอ้นาฬิกาเรือนนี้เรือนเดียวเหมือนเธอนั้นถูกขัดขวางในทุกวิถีทางให้เธอกลับบ้านไม่ได้ที่จึงถามไปว่าเรื่องที่เมย์พูดมันคือเรื่องอะไรกันแน่เขาไม่เข้าใจหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ลงมาจากรถขนของและทีก็ต้องการจะแยกย้ายกับเมย์แต่เมย์ก็บอกไปว่ายังไงพวกของหมวดนุมันอาจจะตามมาเล่นงานเราอีกก็ได้ถ้าเกิดว่าทีนั้นกลับไป ทีก็ไม่ปลอดภัยทีไปที่บ้านของเธอดีกว่าบ้านของเธอปลอดภัยกว่านี้ซึ่งทีก็ไม่ไว้ใจเมย์เมย์จึงบอกว่าทีก็มีปืนถ้าเกิดไม่ไว้ใจเธอก็ยิงเธอทิ้งเลยก็ได้ขณะนั้นเธอจึงจะโทรหาคนมารับแต่ว่าโทรศัพท์ของเธอก็ตกหายไปแล้วส่วนมือถือของทีก็แบตหมดและทีก็เจ็บแผลของเขาอยู่เมย์จึงบอกว่างั้นเราไปหาโรงแรมพักกันดีกว่าซึ่งโรงแรมที่พวกเขาทั้งสองคนมาพักก็มีเพียงแค่ห้องว่างห้องเดียวเท่านั้นทั้งคู่จึงต้องมานอนด้วยกันเมื่อทั้งสองคนขึ้นมาบนห้องเมย์จึงบอกกับทีไปว่าเราต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วแต่ทีก็บอกว่าอย่ามาพูดเหมือนรู้จักกันมาก่อนเลยเราเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้าเท่านั้นเมย์จึงบอกว่าสำหรับทีเธออาจจะเป็นคนแปลกหน้าแต่ตัวของเธอทีไม่ใช่คนแปลกหน้าเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้เจอกับทีเธอจึงขอตัวไปอาบน้ำซึ่งเมย์เมื่ออาบน้ำเสร็จเธอจึงหยิบนาฬิกา และกำลังจะใส่มัน แต่เธอก็จ้องมองไปที่นาฬิกานี่ และกำลังคิดอะไรบางอย่าง เมื่อเธอออกมาจากห้องน้ำก็เห็นว่าทีกำลังจะเก็บข้าวของและออกไปจากโรงแรม เมย์จึงพยายามห้ามไว้ และถามว่าทีจะไปไหนสภาพแบบนี้ ทีจึงบอกไปว่าเขาจะกลับบ้านเพราะเขาน่ะห่วงเกต เกตอาจจะไม่ปลอดภัย เขาติดต่อเกตไม่ได้ เมย์จึงบอกไปว่าถ้าเกิดว่าออกไป พวกของหมวดหนูอาจจะตามไปเล่นงานก็ได้ ให้ทีเลิกทำอะไรโง่ๆหน่อยได้ไหม ทีจึงบอกไปว่าเมย์นั้นทำไมมาพูดกับเขาแบบนี้ เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย เมย์จึงบอกว่าทำไมไม่รู้จัก เธอรู้ว่าทีทำทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไปเพื่ออะไร ทีต้องการจะหาเงินไปช่วยแม่ที่กำลังป่วย แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ ส่วนเกตที่ทีนั้นรักนักรักหนา ทีไม่คิดบ้างเหรอว่าทำไมเวลาที่เรานั้นหนีไปไหน หมวดนุมันตามมาได้ตลอด ซึ่งเมย์กำลังจะเล่าความจริงให้กับทีได้ฟังว่าเกตทรยศที แต่ทีก็ไม่ยอมฟัง แล้วก็ตัดบทของเมย์ไม่ให้เมย์พูด เมย์จึงบอกไปว่าอนาคตที่เธอเล่าให้ทีฟังว่าเธอนั้นเคยไปมาก่อน ทุกครั้งทีจะเป็นคนปกป้องเธอในทุกสถานการณ์ที่หมวดนุมาตามไล่ล่า หมวดนุคือตัวแปรในทุกๆอย่าง เธอจึงชวนให้ทีมาจัดการกับหมวดนุก่อน จะได้ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้มันจบลงสักที และเรื่องราวไทม์หมุนเวลาตายใน EP ที่ 10 ก็ได้จบลง ซึ่ง EP นี้นะครับ เมย์ได้ย้อนกลับมาในปีที่เธอนั้นจากไปแล้ว แต่เธอยังคงถูกหมวดนุนั้นตามล่าอยู่ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะวิ่งไปในทางเดิม สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีคนตาย และพวกของหมวดนุก็ยังคงต้องมาตามล่าเมย์ ซึ่งไม่รู้ว่านาฬิกาที่เมย์นั้นใส่อยู่ ถ้าเธอนั้นฆ่าหมวดนุไปแล้ว เธอจะย้อนกลับไปอีกปีนึงหรือเปล่า เพราะกลไกของนาฬิกามันเป็นแบบนั้น และเธอยังไม่เคยลงมือฆ่าหมวดนุด้วยตัวของเธอเองด้วย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามรับชมใน EP หน้านะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยรับฟังใน EP ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ